Skaywalk กลิ้งกับกาย พามาที่งานวิ่งเพื่อหัวใจและสมองปีสอง วิ่งที่กองบินสี่สิบหกพิษณุโลก อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนปล่อยตัวระยะ สิบ กิโลนะครับ
นะครับ
ปล่อยตัวระยะสิบกิโล
เราจะนับกันที่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ
ออกแล้วครับ เราขาแดง สิบ กิโล
สำหรับนักวิ่งในระยะมินิมาราธอนนะคะ สิบจุดเจ็ด กิโลนะคะ เราจะเห็นกันว่ามีนักวิ่งหลากหลายท่านมากเลยนะคะ
ครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะกับระยะทางที่เราได้จัดขึ้นมาให้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันที่นี่นะฮะที่จุด finish เลยนะฮะ
ส่วนวันนี้ครับ เราวิ่งแค่ ห้า กิโลเมตร อยู่ในจุดสตาร์ทนะครับ คนค่อนข้างเยอะมากเลย เนื่องด้วยคนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่ตอนกำลังจะปล่อยตัว ส่วนตอนออกวิ่งนั้นเราก็จะวิ่งไปเลย ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ
ต้องบอกว่ารางวัลในวันนี้สวยมากแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้เก็บไปเป็นความทรงจำนี่ยินดีด้วยนะครับสิบกิโลหนึ่งสองสี่หกนะครับอุ้ยน่ารักมากคุณดู
แล้วก็เป็นบรรยากาศ ตอนเข้าเส้นชัยนะครับของนักวิ่งแต่ละระยะ
โอ้ยน่ารักมาก
มากับคุณพ่อนี่มาแล้วยินดีต้อนรับครับห้ากิโลยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดที่บริการให้เขายื่นเหรียญได้เลยนะคะ
ทุกคนเก่งมากนะสนามที่หกของเรา
รับคูปองอาหารด้านนี้นะคะ กับสนามกองบินสี่สิบหกนะคะ ที่ทางโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกของเรานะคะ
ครับ
ได้จัดร่วมกับทางกองบินสี่สิบหกนะคะก็ต้องขอขอบคุณ
พอเข้าเส้นชัยแล้วก็จะมีน้องๆนะครับมาแจกเหรียญ
ขอต้อนรับนะครับทุกคนเลย
หลังเข้าเส้นชัยนะครับ ก็จะมีอาหารมากมายเลย มีบูธ มีซุ้มอาหารต่างๆ ให้เพื่อนๆเลือกกินได้เลยนะครับ
ดูดซึมได้